สบายดีตอนเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนเช้าๆพากัน ขนสิ่งขนของมาเตรียมเฮ็ดพาข้าว ใส่บาตร กำลังจัดแต่งหมากไม้
ไหม สวัสดีจ้า
สบายดี
เจ้าเฮ็ดแบบนี้มันบ่อันนั้นเนาะ
เขาจะมี
เจ้าภาพขึ้นไปรอข้างบนว่าซะ เขาเจ้าสิขนไปให้เอง
บ้านเกิดเจ้าของนะแต่ว่า แต่ว่าไม่ เออเขามีไหม
เขามาหยกเอ้า
เอาเขาตักมา โอ้เขาตักนู่นบอก
อุ้ยคือเพื่อน
อ๋อ
ที่สวดก่อนไว้ก่อนเลย
อ๋อ
เราพาก็ไปมาเลย
มีทัพพีไหม
ข้างบนเขามีแล้ว
โอเค
โอ้เตรียมอย่างเนาะจะเตรียมแล้วจ้ะ
อันนี้ของ ของป้าเมาบอก โอ้เราก็ยังเดี๋ยวเราถ่ายคลิปเดี๋ยวไป ไปค่ะ
ไปไปว่าซะ <laughs> โอ้ อยู่วัดมีแต่เสียงนก
เขาบอกเขาเพราะว่า
อืม
เอามานี่เอามานี่อันข้างนี้
นั่งดู
แผนกนั่งดูบ่ กล้วยก็เอามาเป็นต้นเป็นหวีได้พี่น้องเอ้ย นี่ มะกล้วย มะพร้าว
จุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันโตเสสโตชยสิทธิธนังลา โสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒ จยสวาสตวาสาจะอายุจะเทวสิทธิภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรัก พระเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวัน ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา เวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรา ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายานะมัทายานะมันตนายานะวิภู ยาวะเทวะอิมัสสกายาสถิติยายาปนายวิเหสุปรติยังธรรมจริยัง
ในส่วนตรงนี้นะครับบรรดาพี่น้องนะครับปู่ย่าตายายของเรานะครับ และคณะเจ้าภาพท่านก็คงจะเดินทางกลับไปเตรียมตัวนะครับ มาอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงนี้ ได้มารับประทานอาหารในช่วง ท่านมาต้นกฐินของท่านมานะครับสำหรับคณะเจ้าภาพสำหรับบรรดาพี่น้องปู่ย่าตายายเรานะครับไปรับประทานอาหารที่โรงทานเลยนะครับคือด้านบนนี้หลังจากพระคุณเจ้าฉันเสร็จผมจะให้เจ้าหน้าที่เก็บลงด้านล่างเลยนะครับไม่ได้ให้ทานบนนี้นะครับบรรดาพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจว่าคอยรับเศษฉันนะครับคือผมจะให้เก็บลงไว้ด้านล่างเลยนะครับเพื่อนะครับเราจะได้ รักษาพื้นที่ตรงนี้นะครับให้มันสะดวกนะครับไม่ให้เสียเวลาตรงนี้ท่านลงไปรับประทานข้างล่างเลยบรรดาพี่น้องปู่ย่าตายายหรือท่านเจ้าภาพจะรับประทานอาหารก็ขอเรียนเชิญที่โรงทานนะครับผู้ช่วยกองหน้าช่วยดูสถานที่นะครับตรงที่เราจัดไว้รองรับคณะกฐินนะครับสำหรับบรรดาพี่น้องปู่ย่าตายายสาธุชนบ้านเราอยู่ที่โรงทานนะครับสำหรับด้านบนนั้นเป็นคณะกฐินนะครับเราจัดเตรียมไว้นะครับ แล้วก็พี่น้องปู่ย่าตายายลงด้านล่างเลยนะครับไปรับทานแต่เช้าสำหรับเศษฉันตรงนี้เราจะยกลงไว้ด้านล่างนะครับขอแจ้งให้บรรดาพี่น้องได้รับทราบที่จะไม่มีการรับทานตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเสียเวลาเราจะได้จัดเตรียมพื้นที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ฝากทางคุณพี่เชิญอสมเรานะครับหลังจากพระคุณเจ้าฉันเสร็จมาช่วยกันยกนะครับ คือทุกท่านนะครับอสมร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ทั้งรับแขกทั้งโรงครัวนะครับแบ่งหน้าที่ฝากทุกท่านทุกคนอสมเรานะครับ
อ้าวพี่หมา ตอนนี้สุมเฮาก็ตักบาตรหยาดน้ำแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง
ครับบรรดาพี่น้องนะครับไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเรานะครับพอที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับติด ภาชนะด้านบนขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญมาช่วยกันนะครับด้านบน เก็บลงไปเลยนะครับเก็บลงไปเลยสำหรับพระพุทธเจ้าเก็บก็จะได้ทยอยสำหรับกับข้าวนะครับมาช่วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
อืม
เอาวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวบุญไปบ้าน
ไปไปไป
มากับใคร
โอ้ย ไปลงลงไป มันจะล่มเลย ยืนนานอ่ะ
อย่าพูดดังหลานเมา
เอา พูดถึงไหม
คุณยายอยากเห็นแต่งโตว เขาเอิ้นพุ่มกฐินบ่เอ่ย
เอา
ตอนนี้พวกเฮา
เอาจากของ
กลับมาแต่วัด
ของญาติตรงเนี้ย
มาแต่มาแต่วัดกับมาเฮือนนี่แหละพี่น้องมาค้นเอาพุ่มกฐิน ลงไปวัดอีก
วางนี่วางนี่เดี๋ยวรถคันอื่นไปเดี๋ยวตามไปมาตรงนี้ก่อนมันเต็มแล้ว วางไว้ตรงนี้ก่อน
เต็มรถเลย
หาอะไรพ่อ
เต็มรถ
โอ้ยโอ้ยได้อีก
พุ่มกฐิน
เออคันหนึ่งก็ได้ขับตามกันไปเลยเขาจะได้เอาขึ้นที่ตั้งให้
นั่นพูดจาก
อะไร อ่าเต็มแล้วเต็มแล้วเดี๋ยวเอาคันอื่นตามไปตามเราไปเลย เอาไปพร้อมกัน
มัน พ่อนั่ง พ่อนั่ง
ก็ได้ถอยวีโก้มาเอา
ไม่ได้
เจ้าหน้าที่เลยพิธีใส่บาตร
ยิ่งอ้วน มาเดี๋ยวไปวัด จะนั่งบ่อย
วัดวัดเอ้ยแต่งชุดไทย
จะยืนบ่อยไม่ได้เดี๋ยวล้ม
หล่อไหม หล่อไหมนี่
ถ้าได้นั่ง
เบิ้งเขากล้องก่อน
ตลอดเลย
มาถ่ายรูปมาละบอสมา
นี่ปวด
เอาถ่ายไว้ให้ป้าป้าเบิ่งด้วย
มามาถ่ายให้ป้าป้าเบิ่งมาลูก
ปวด
ถ่ายป้าป้าเบิ่งดูใส่สุดไทยนะ
แข้งปวดขา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเบียงเบียง
เอากล่องตัวพุ่น
เบียง
เบี่ยงข้างขวาบ่
มันเขาหมัดบ่เฮ้ย
ข้างขวาหรือข้างซ้าย
หมัดแอวบ่เอื้อย มัดเบียงบ่
เอาข้างซ้ายตีล่ะ
เออเบียงข้างซ้าย มา โอ้คือหล่อแท้พระเอก เออยิ้มยิ้ม
เออบ่แม่นพระเอก
เออน้องบอสค่ะน้องบอส
บ่แม่นพระเอก
เอามาถ่ายรูปกับป้าน้องบอสมาเออบุ้มมา
อ่ะถ่ายรูปให้ป้าป้าเบิ่งดู
ถ่ายถ่าย ถ่าย
ใส่สุดงาม
มาเอ้ยบุ้มมาอย่าจกพุง เอาถ่าย
ได้รูปยังอันนี้นะ
อ่ะยิ้ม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 
ถ่ายวิดีโอเพราะว่ามาถ่ายรูปด้วยว่าซะ
ถ่ายให้ป้าป้าเบิ่งนี่ยิ้มยิ้ม
แนมมาติล่ะ เออ โอ้ย อืม
ที่จับเขาแน่น่ะ
เอาถ่ายวิดีโอ ก็ยังว่าวิดีโอคือสิเป็นรูป อ่ะสิขอปิดคลิปก่อนพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าสบายดี